สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับและในตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดคุยตัวของมังงะ Spy Family นะครับผมตอนที่ 67 part 2นะครับผมณตอนปลายแล้วนะครับ ก็ปล่อยออกมาให้เราได้อ่านกันแล้วเนาะแล้วก็ผมตั้งแต่วันที่ 4 ตอน 4 ทุ่มนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมนั่นคือตัวของหัวหน้าแผนกของลอยเนี่ยเกิดโทรหาหน่วยงานความมั่นคงนะครับผมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมี spy อยู่ในโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็ตัวของหน่วยงานความมั่นคงนั้นเนี่ย ก็ได้มาถึงแล้วนะครับก็ถือว่าผิดจากที่ผมคิดเอาไว้นะคือตอนแรกนะผมเข้าใจว่าไอ้หน่วยงานความมั่นคงพวกเนี้ยจะเป็นตัวจริงเว้ย <laughs> แต่ที่ไหนได้เป็นตัวของฟิลน่ากับลูกพี่แฟรงกี้ซูเปอร์เนี่ยนะครับผมนะแฝงตัวเข้ามานะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็แบบมีคนแอบคิดอยู่นะว่าเฮ้ยอาจจะเป็น Yuri มาหรือเปล่าอย่างนี้นะครับผมนะแต่ว่าไม่มานะฮะ <laughs> ก็แอบเสียดายเหมือนกันตอนแรกผมนะเข้าใจว่าไอ้พวกนี้จะเป็นตัวจริงใช่ไหมพวกหน่วยงานความมั่นคงล่ะแล้วก็โชว์ skill ของลอยเว้ยในการเป็นแบบ spy ที่แบบว่าสามารถหลบหลีกการจับกุมได้อะอันนี้คือผมที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ตอนก่อนแล้วนะแต่ว่าผิดคาดนะผมนะ มาเป็นแบบว่าพวกเดียวกันมาช่วยเหลือซะงั้นนะครับคือมากันเป็นแบบ คณะ spy พาเพลินอะพากันเล่นตลกเนียนกันยับเลยพากันหลอกกันไอหัวหน้าแผนกกันเนี่ย หลอกแม้กระทั่งพวกเดียวกันเองอ่ะเอากุญแจมาสวมมือลอยอะลอยก็แบบเฮ้ย ไม่บอกกันก่อนวะอย่างเงี้ย <laughs> แต่ไปไปมาๆนะผมตัวของฟิลหน้าที่แบบแฝงตัวอยู่ก็ไปลากไอหัวหน้าแผนกนี้ออกมานะผมบอกว่าเป็นคนแจ้งและทีนี้นะครับผมนะก็บันเทิงกันใหญ่เลยพากันรีดไอข้อมูลในหัวหน้านี้กันใหญ่เลย <laughs> นะผมนะแต่ว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยตัวของลอยก็ถือว่าซื้อใจตัวของไอหัวหน้าคนนี้ได้แล้วนะ จากตอนแรกที่แบบว่าเหม็นขี้หน้านะผมนะลอยนี่แบบแสดงอะ <laughs> แสดงจนแบบไอหัวหน้ามันซาบซึ้งอะจนแบบยอมนายแล้ว <laughs> นะครับผม แล้วก็มีซีนกลับมาบ้านนะครับผมนะมาแบบว่าไม่กี่หน้านะมาแค่หน้าเดียวนะครับผมนะก็คือตัวของลอยเนี่ยคิดอยู่ในใจนะครับว่าเฮ้ยแผน C เนี่ยเดินหน้าต่อได้แล้วนะครับผม แล้วก็อาเนียเนี่ยมาอ่านใจของลอยก็แบบเฮ้ยแผน C มันแผนของแม่ใช่ไหม คุณน้องก็แบบนั่งคิดเลยฮะผมนะจังหวะนี้ที่ผมว่าตอนต่อไปน่าจะบันเทิงแล้วผมคิดว่าอาเนียเนี่ยน่าจะกระตือรือร้นเกี่ยวกับแผนของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะเพราะกลัวแม่แซงนะ <laughs> กลัวแผนของแม่แซงไปก่อน <laughs> นะครับผมนะก็รอดูกันตอนต่อไปนะครับผมนะสำหรับตอนนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมเจอกันใหม่นะครับอีก2สัปดาห์เนาะตอนใหม่ถึงจะมานะครับผมเอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันครั้งต่อไป มาที่ว่าแน่ยังแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม